กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในเกม V4GROBAL กับนาย Yellow CH นะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงหัวข้อ วันหนึ่งเนี่ยควรจะต้องซื้ออะไรบ้างเป็นตังโกนะครับผม ก่อนหน้านี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับผม แล้วมาดูกันครับว่า patch นี้เนี่ยอัปเดตมาเนี่ยเราควรจะทำอะไรกันบ้างนะครับ หมายถึงว่าควรจะซื้ออะไรกันบ้างในแต่ละวันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมกลัวคลิปจะยาวเดี๋ยวคนจะเบื่ออีกก็พอดูค่าเฉลี่ยแล้วทำคลิปยาวคนไม่ค่อยดูเท่าไหร่ เรามาดูกันครับว่าอัปเดต patch นี้ได้อะไรบ้างนะครับ ที่ควรจะต้องซื้อเลยอย่างแรกครับที่ผมเน้นค่าดาวตรงนี้ครับ ร้านค้ากิจกรรมควรจะทำทุกวันและควรจะซื้อทุกวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหินตัวนี้นะครับ หินวิญญาณมืดหินสลัก เนี่ยสำหรับใครที่เพิ่งเล่นใหม่เนี่ยผมว่ามองว่าสำคัญนะครับ เพราะมันคว้ามาได้ง่ายๆนะครับ หีบสร้อยคอต้องมนชดช่วง จบไปแล้วนะร้านค้ากิจกรรมควรจะซื้อตรงนี้นะครับ อะไรมีให้ซื้อได้ประจำวันซื้อไปเลยนะครับ มันจะมีต่อวันกับต่อบัญชีแล้วก็ต่อสัปดาห์นะครับผมเรามาดูร้านค้าทั่วไปครับ อัปเดต patch นี้ สิ่งแรกเลยที่ต้องซื้อครับ สินค้าประจำวันครับผมไม่ได้ให้ใช้เจมซื้อทั้งหมดนี้นะ หมายถึงว่า ซื้อพวกนี้ครับ หินสลักแล้วก็หีบสร้อยคอต้องมน เอาไปเผาสลักนะครับผมเผาแต้มตรงนี้ศักยภาพ แล้วก็ม้วนตีบวกครับ ถ้าใครซีเรียสก็ซื้อไว้ก็ได้เดี๋ยวผมจะมาซื้อให้ดูด้วยโอเค แล้วจะมีคนถามว่าเฮ้ยพี่ตังมันจะพอเหรอประจำวันอ่ะซึ่งท้ายเกมมันพอนะ แต่ต้นเกมก็จัดสัดส่วนให้ดี อย่างพวกนี้มันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ แต่ว่าหลังเกมอาจจะจำเป็นนะครับ ก็ซื้อไว้ แต่พอมาเล่นหลังเกมแล้วจริงๆมันไม่ได้ต้องใช้ตังไปลงพวกสลักพวกอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย เงินจะเหลือเยอะนะ อย่างผมเหลือตั้ง31 ล้านเนี่ย มีคลิปฟาร์มเงินอยู่นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับผม ต่อไปครับ สินค้าประจำสัปดาห์ สินค้าประจำสัปดาห์มันก็จะมีแค่เหมือนม้วนฟื้นฟูค่าอิทธิพลแค่นั้นอันนี้ไม่ต้องไปฟิกมันมาก <coughs> แพ็กเกจหินครับที่น่าสนใจเลย กดแพ็กเกจหินเข้ามาที่อัปเดตมาใหม่เลื่อนมาท้ายสุดครับ จำกัดตัวละคร1ตัวต่อ1ตัวเท่านั้น หมายถึงว่า ใครที่สร้างตัวละครใหม่แพ็กเกจตรงนี้ค่อนข้างที่จะน่าซื้อนะครับ เพราะว่าซื้อทีเดียวเนี่ยได้มาได้ขอบเขาเรียกกันขอบ <coughs> ขออภัยด้วย ได้ขอบมาครบ4อันเลยนะครับผม2อันนี้ได้ขอบมาครบเลย ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ก็อารมณ์ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนใครมีงบก็จัดไป พวกนี้นะครับ ซื้อได้เลย แหวนครับ อันนี้คือแหวน อันนี้แล้วแต่คนจะชอบนะครับ จะมีแหวนป้องกันหรือว่าอะไรต่างๆ ระบบสหายครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีใช่ไหม ตอนนี้มันมีมาให้แล้วนะครับ วันต่อวันเลยนะครับ ก็ซื้อได้นะครับผม เป็นสีเขียวนะ สัญญาสหายยอดเยี่ยม ใครมีงบก็ซื้อตัว 990 ไปก็ได้ครับ 990 เจม ซื้อได้ ตลอดเลยมั้ง น่าจะตลอดเลย แต่ว่าถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยจะจำกัดวันต่อวันนะครับ ต่อไประบบสัตว์เลี้ยงครับ ที่ควรซื้อก็จะเป็นที่ซื้อโกทั้งหมดนะครับผมอันนี้ซึ่งผมเคยพูดไปแล้ว แต่ว่าก็จะมาพูดอีกรอบนึงเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องซื้อจริงๆนะครับ ซื้อประจำวันตรงนี้เราก็ซื้อแล้วก็สุ่มไปเลยครับ สักวันเดี๋ยวมันก็จะได้ของที่ดีเองครับ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมาก ซึ่งมือใหม่ก็ตรงนี้ก็เหมาะด้วยนะครับ ต่อให้จะใหม่หรือเก่าก็ส่วนใหญ่เขาก็ทำกันทุกวันอยู่แล้วนะครับก็ ควรจะซื้อไว้ทุกวันนะครับเพราะเงินหลังเกมแล้วมันเหลือจริงๆนะครับ อย่างผมเหลือ 31 ล้านเงี้ยโอ้โหถ้าเป็นเงินจริงนะ ล้ำๆก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปครับหีบพัฒนาตรงนี้ ไม่เกี่ยวนะครับ ต่อไปครับที่มาใหม่จริง ๆ เลยเนี่ยจะเป็นร้านค้าทองของเมโลดี้นะครับผมจะมีให้ซื้อ มันจะมีบัญชีต่อวันนะครับ แล้วก็จำกัด เป็นสัปดาห์เรามาดูกันก่อนครับผม จำกัดต่อบัญชีต่อสัปดาห์นะครับผมก็ง่ายๆ 1 บัญชีเนี่ย จะมีให้สัปดาห์ละ 2 ครั้งนะครับ ให้ซื้อตัวนี้ ตัวนี้มันจะแทน gem สีฟ้าที่เราเอาไปอัปเกรดนะครับ คล้ายๆ gem สีเขียวจากร้านค้าตรงนี้ครับ มันก็จะไปเอาไปอัปเกรดแทนได้นะครับ ไม่ต้องไปนั่งผสม gem ขึ้นมาใหม่นะ ต่อไปครับต่อวันก็จะมีโบนดีบวกมือใหม่นะครับรวมคูณ 10 ก็คือรวม อาวุธ เครื่องประดับแล้วก็เกราะป้องกันต่อไปหนังสือต้องมนครับจำกัดสัปดาห์ ละ 5 ครั้งนะครับผมละ 5 ชิ้น สัปดาห์ละ 5 ชิ้นอ่ะ แล้วก็ต่อวันก็จะมีน้ำชำระล้างครับไว้อัพ gem หีบเศษวิญญาณตรงนี้นะครับผมรวมถึงหีบสร้อยคอต้องมนต์ส่องแสงในอันนี้จะเป็นต่อวันนะ รวมถึงหินไอหีบม้วนตีบวกด้วยนะครับผมหินสลักอันนี้ก็ต้องซื้อไว้นะครับผม แล้วที่จะเป็นรายวันอีกก็จะมีตัวนี้ครับ เอ้ยขออภัยครับต่อสัปดาห์สัปดาห์ละ2หีบก็จะมีตัวนี้ เป็นขอบเขียวเขาเรียกกันขอบเขียวหีบหินปีศาจยอดเยี่ยมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ต่อสัปดาห์นะ สัปดาห์ละ1นะครับผมแล้วนี้ก็ บัญชีต่อ1วันนะครับผมดูให้ดีนะครับ มันจะมีต่อสัปดาห์กับต่อ1วันนะครับ วันต่อวันนะง่ายๆ ต่อสัปดาห์ก็หินวิญญาณมืดระดับชั้นดีตรงนี้ครับ ก็คือหินเขียวที่เป็นของร้านค้ากิจกรรมนั่นเอง มันจะเป็นหีบต่อสัปดาห์นะสัปดาห์ละ4ชิ้น ส่วนหีบหินปีศาจยอดเยี่ยมก็สัปดาห์ละ2ชิ้น ถ้าจะให้ดีซื้อให้หมดทุกอย่างครับ ซื้อทุกวันซื้อให้ตันไปเลยครับผมก็ประมาณนี้ครับที่จำเป็นต้องซื้อจริงๆในแต่ละวัน ก็มีของยิบย่อยที่มีอัปเดตมาก็จะเป็น 19 สิงหาถึง 30 สิงหาคมนะครับ ล็อกอิน 7 วัน แล้วก็วันที่ 7 เนี่ยจะได้บันทึกการวิจัยของที่ราบสูงนะครับ แบบใหม่เป็นแบบหิมะจะเปิดแล้วนะครับผมสิ้นเดือนนี้ ใกล้จะมาแล้วครับที่หน้าฤดูหนาวแห่งซินลูนานะครับ ที่ราบสูงวิเทนเปิดแน่ๆครับผม ก็อัปเดตไว้เพียงเท่านี้ครับ สิ่งที่ต้องซื้อประจำวัน ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย